ตาต้าเหมียวเหมียว
อืม
ตอนนี้ก็จะพาไปดูพลุที่
ที่ไหนครับ
ไอคอนสยาม
ไอคอนสยามเนาะ
มั้ง
เหรอ
ไม่มาไอคอนสยามวันนี้วัน
อืม
ไอคอนสยาม
คริสต์มาสอีฟก็เลยเดี๋ยวพาไปดูพลุเนาะ
อืม
พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
วันพรุ่งนี้วันคริสต์มาสวันนี้ Christmas Eve Christmas Eve 24คริสต์มาส25
แต่มันยังไม่ได้ คุณแม่ครับเรากำลังจะไปไหนกันครับ
ดาว
ไอคอนสยามค่ะแต่ตาจะหลับแล้วอะ
ตาจะหลับแล้วไม่มีกาแฟเหรอครับคุณแม่
มีคนขโมยไป
โอ้มีคนขโมยใครนะขโมย
ไม่ใช่ขโมยกาแฟนะขโมยชา
ขโมยชา
ไม่ใช่หนูพี่ตังค่ะ
โอ้โหอยู่คามือเลย
อ่า
ไม่ก็หนูอยากกินด้วยไง
ไม่ใช่หนูค่ะพี่ตังค่ะแต่คามือเลยนะหลักฐาน
เออ
แต่พี่ตังจริงๆ
อืม
<laughs> ทั้งคู่นั่นแหละ หลักฐานคามือเลย ไหนซ้ายขวาซ้ายขวาของตาต้าคะซ้าย
อืม
หนูไม่ได้บอก
ขวาซ้ายขวาเจอที่จอดวนประมาณ20รอบไหนพี่โอ๊ตบอกอะไรนะ
พี่โอ๊ตบอกไม่ใช่หนู
พี่โอ๊ตบอกว่า
หนูไม่ได้บอ
พี่โอ๊ตบอกว่าอะไรคะ
ก
อืม
หนูไม่ได้เดาแม่นอะไรขนาดนั้น
อ่ะแล้วพี่โอ๊ตบอกหนูว่าอะไรคะที่จอดว่า
ต้องไป
ตอนนี้ที่จอดรถเต็มเหรอ
เลี้ยวซ้าย
แล้วเจอเลย
ซึ่งหนูไม่เห็น
อืม
พี่โอ๊ตโกหก
โอ๊ตไหน
โอ๊ตไหนครับโอ๊ตปราโมทย์
โอ๊ตปราโมทย์
แล้วไปเจอพี่โอ๊ตปราโมทถามเขาที่ไหนเมื่อกี้
ที่กัด
ที่จอดรถที่ไหนอ่ะ ป้าย
หมาม้าเวียนหัวแล้วใช่ไหม
พี่โอ๊ตโอ๊ตไหนโอ๊ตนี่ไง
โอ๊ตไหน
นี่ไงทายเก็บเลย้
โอ โอ๊ตปราโมทย์
ถ้าถามโอ๊ตปราโมทพี่โอ๊ตเขาบอกทางหนูค่ะ
อืม
ใช่
ที่จอดรถ
ใช่เลยค่ะ แล้วไปทางโน้นก็ไป สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงโรงแรมแล้วเราก็จะไปตรงนู้นก็คือห้าง
อือฮึ
ตรงนู้น
จ้ะ
ยังไปดู
แล้วเดี๋ยวมา
ก็จะวันนี้จะคลิปอาจจะสั้นหน่อยก็ไม่ได้ยาวนะครับ
ตอนนี้เรามาจอดรถเรามาอยู่ที่เพนนินซูล่า ริมน้ำตรงเจริญนครนะคะก็บรรยากาศโรงแรมก็สวยงามมาถ่ายรูปได้มากินกาแฟกินอาหารริมน้ำที่เพนนินได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะไปช้อปปิ้งไปเจอเพื่อนแบบนี้ไอคอนสยามค่ะ
ไปไอคอนสยามกันค่ะ
จ้ะ
นี่ฮาวอชื่อ
ไม่
ดาต้า
你好我是ตาตาแล้วถ้าเป็นอย่างนี้มันมีก็ต้องบอกว่า你好我是เก๋
ใช่ บอกก่อนว่าที่นี่มีคอนเสิร์ตด้วย
Where?
ไม่รู้ว่าใคร
คิสคิสเรา อีกครั้งหนึ่ง
มาหมัก
หน้าผาก คาง จมูก จมูกชนเรา นะคะ เดี๋ยวก่อน
สรุปวันนี้ก็
สรุปมีพลุไหม
ไม่ได้ดูหู
เพราะว่าอะไรคะ
ดูผิด
ดูผิดใครดูผิดบ้าง มามีกับตาตาดูผิดว่าวันนี้24 ธันวาที่ไหนมีพลุ ที่ไอคอนสยามมีพลุแล้วสรุปมีไหม
ไม่มี
เสียเที่ยวไหม
เสียไปเลย
เสียวเลยเซ็งเนอะ ตาต้าเหมียวเหมียววันนี้เป็นไงสรุปได้เหมียวไหมหรือว่าไม่ได้เหมียว
ไม
วันนี้ได้เหมียวไหม
่ได้เนี่ย
ไม่ได้เหมียวงั้นต้องเป็นตาต้าอะไรตาต้าฮือฮือแทนว่าวันนี้ เป็นตาต้าฮือฮือว่า
ทำไมเนี่ย
ตาต้าฮือฮือ ทีมนี้เป็นไงพูดแล้วทีมนี้เป็นไง
ไม่ดี
เบล
แล้ว
ทีมนี้เบล
ไป เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกัน เราก็จะซื้อ
นะคะ
ในงบ100 บาท
ไปดูกัน
ไปดูกัน มีคนบอกว่าไม่อยากกิน
แต่จะกินไหม
พิซซ่า มาดูกันเลยว่าพี่ตั้งจะกินไหมโห ถูกมาก 3 อย่าง 100
นี่ฝั่งนี้ 2 อัน 100แต่ฝั่งนั้น3
2 อัน 100ใช่นี่2
อัน 100
อัน100อันนั้น3 อัน100ถือว่าเยอะนะ ก็คือเราจะกินอันนี้กับพี่ตัก พ่อมามีแล้วตลาด
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ได้ถือไปลองไปดูซิ
พี่ช้อนไหมคะ
นี่ค่ะ
ของช้อน3 อันค่ะ
กี่อันนะคะ
3ค่ะเอาแค่ช้อนค่ะ
ค่ะ
ถ่ายคลิปแม่เลยนะลูก
ได้ถ่ายคลิปอยู่
เปล่า
พี่เขาอยากให้ออกกล้องเลยอ่ะถ่ายพี่เขาได้อ่ะอ่ะโอเคไป
ไป เดี๋ยวเราจะไปกินกันมีคนบอกว่า
กล้องมันดีแล้วอ่ะ
ไม่อยากกิน มาดูกันเลยว่าจะกินไหม บอกก่อนว่าเขาน่าจะกินแน่นอนเพราะว่าเวลาที่เขาบอกว่าไม่อยากดูไม่อยากกินดูกินทุกรอบ ไปดูกันว่าเขาจะกินไหม
เอาปะครับ อ้าวยังไม่ออกกล้องเลย
เออ
กล้าออกกล้องจริงเหรออย่างเงี้ยอย่างงี้กล้าออกกล้องจริงๆเหรอ
ไม่แก
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ เขาไม่อยากกินเธอไปบังคับเขาอันนี้ถือว่า mission fail
เขาบอกว่า
แล้ว
กินหมด
ก็ยัง mission fail เพราะเธอไปบังคับเขา พี่ตังครับทำไมถึงต้องยุ่งกับพี่ตังหรือเปล่าเพราะว่า mission ของเราเมื่อกี้คือซื้อไปอ่ะพี่ตังบอกไม่กินถ้าซื้อมาพี่ตังจะกินไหม
ใส่ถุงก็ได้
ทำไปพวก
แต่ต้าสรุปแล้ววันนี้มีผู้อะ
มี
ไปตรงไหนอะ
เพราะว่าเห็นกระพุ้ฝั่งนู้น
อยากได้เพียงของ
อ้าวนี่เห็นอยู่ไหนนะ ตาเห็นไหมอ่ะ
ฮะ
เสร็จแล้ว
อ๋อเสียดาย
วันนี้ mission ไม่ fail mission ไม่ fail แต่หนักหูมาก วันนี้ mission ไม่ fail ดีมาก แต่เสียงดังมาก
เสียงเป็นยังไงคะ
เสียงแบบ
เสียงเป็นยังไงครับ
เสียงเป็นไง
ก็คือตอนนี้เราอยู่ใกล้มากคุกกับหนวก นี่ผู้
โอ้สวยอ่ะ
สวยมาก
โอ้
บอกก่อนนะว่าสวยมากเหมือนดาวตกเลย
แล้วอย่างนี้ไม่ใช่อัน
โอ้ดูดิมันปีกนกเลย
อุ้ยปีกนกบ้างน่ะ สวยมาก เขาทำสวยมากเลยค่ะ นี่จากช่องวันนี้
ว้าว
จากช่องตาต้าเหมียวเหมียวก็ complete แล้วนะคะ
สรุปตาต้าเหมียวเหมียวเป็นไงคะวันนี้
complete แล้วก็คือตอนแรกคิดว่าไม่ complete
ทำพีเนาะ
ไหนพูดปิดเลยเร็ว
ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้ช่องเก๋ว่าหรือวันเก๋ๆนะคะ บ๊ายบาย ขอไปดูพลุกันก่อนนะ